ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแก้วกล้าตะลุยลีกเลเจนตอนนี้เป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับ แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตี legend 8 ตาให้ชมกัน มาดูกันว่าแก้วจะโหดขนาดไหนนะครับ โดยสูตรที่ใช้แก้วใช้เป็นซูเปอร์นักขว้างหินนะครับ หรือว่า Super Bowler นะครับ ก็เป็นสูตรที่แก้วเล่นแล้วโอเคเลย เล่นแล้วชอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน โอเค เราเจอบ้านหลังแรกนะครับ ก็จะเป็นบ้าน 14 นะครับที่โหดใช้ได้เลยนะครับ ถามว่าจะเข้ายังไง การจะเข้านะครับ แก้วขอเล็งก่อนครับ โดยแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายมือ ก็จะเจาะเข้าไปนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการใช้ทางฝั่งของปูวอเดนครับที่มีเข้าไป ก็คิดว่าด้านบนครับน่าจะดี ก็จะปล่อยทางฝั่งของปูวอเดนครับลงไปด้านบน แก้วปล่อยลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยบอลลูนไป1ตัวครับ ปล่อยนางฟ้าลงไป 5 ตัวเลย ก็จะโจมตีนะครับ เราอาจจะใช้ปูเดนที่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 30-40 วิครับ ก็อาจจะเพียงพอแล้ว แต่ก็อยากจะได้ป้อมอินฟโนเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเอายังไงดี ดูเหมือนว่าปูเดนครับจะทำการโจมตีด้านบน แล้วก็จะมาด้านล่างครับ ซึ่งเวลาก็ผ่านไปครับ แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าแล้วนะครับ โดยปูเดนอยู่ด้านบน แก้วจะทำการใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับ ตรงนี้เลย ก็จะปล่อยลงไปนะครับ แล้วก็จะทำการใช้ King ลงไปด้านล่าง ปล่อยแม่มดลงไป2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ Queen ครับมาด้านบน Queen จะดึงปูเดนมานะครับ แต่ปูเดนไม่มานะ เราใช้พ่อมดลงไปช่วย ปูไม่มาทำไงดี โอเค เราปล่อยโกแข็งไปนะครับ เพื่อที่จะดึงปูมา โอเค Queen เราอาจจะเสีย skill ได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้บอลลูน แล้วก็เครื่องยิง The Rock ลงไปนะครับ ปูเดนไม่มานะครับ โอเค ปูเดนมาแล้วนะครับ กว่าจะมานะครับ ก็มาช้าเหลือเกิน แก้วใช้ปูเดนไกลเกินไปนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ ป้อมอินซีนะครับ ยิงมานะครับ เราเจาะเข้าไปไม่ได้หรือเปล่า เราใช้ skill คัมภีร์มนตะได้ไหม ก็ใช้เลย โอ้ Bowler ของแก้วนะครับ มันตายไปค่อนข้างเยอะเลย ก็จะปล่อยยาบ้าไปนะครับ แล้วก็จะใช้เจนครับลงไปด้านล่างเลย จากนั้นแก้วจะทำการใช้ในแมกกระโดดครับลงไป1ขวดตรงนี้เลย เยติออกมานะครับ ก็จะเข้าไปด้านใน จากนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ ดูทรงแล้วค่อนข้างมั่ว โอเค มาดูกันว่าแก้วจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะครับ เวลาที่เหลืออยู่ 1 นาที 7 วินาทีนะครับ โดยตอนนี้นะครับเราจะเข้าไป เจ๊เข้าไปนะครับ แล้วก็มีแช่อยู่ครับ สามารถที่จะแช่ไปได้นะครับ แก้วใช้น้ำยาล่องหนให้กับเจ๊ก่อนเลย โอเคจะชิ่งไปนะครับควีนเข้าไป เราแช่ไปที่บ้านก่อนเลย แล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปนะครับอ้าวแก้วลืมปล่อยเปก้านะครับตายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการใช้ยาแช่ครับแช่ไปที่บ้านเลย โอเคเราจะแช่ไปที่บ้านครับควีนอาจจะโจมตีไม่ได้ครับที่บ้านได้ไหม ได้ไหม ตอนนี้แก้วขออภัยด้วยนะครับแก้วเล่นไก่มากๆเปิดตาแรกครับก็โคตรไก่เลยนะครับแล้วก็เจอฐานแคนตอนท้ายนะครับยังไงเราก็สู้ไม่ไหวแก้วได้มาทั้งหมด2ดาว 85% ครับเหลือยาบ้าอยู่1ขวดนะครับที่ยัง ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ยาพิษ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้2ดาวนะครับถือว่าได้เรียนรู้ไปนะครับว่าควรที่จะทำให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ มันทำไมมันยังไม่จบอ่ะ ก็จะจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อครับ มาชมมาที่2กันต่อครับเจอบ้านแอนติทรีนะครับต่อต้าน3ดาวเดี๋ยวแก้วจะตีชมกันครับนี่แอคเลยแอคเลยก็เป็นบ้าน14ครับที่กำแพงยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับรวมถึงผู้กล้าบางตัวครับก็ยังไม่ตันแต่ว่าปูเดนเน็กเข้ายากเหมือนกันนะเพราะด้านล่างครับมีทั้งเครื่องยิงหินแล้วก็เอ็กโบนครับแก้วอาจจะต้องทำการวางแผนใหม่นะครับเดี๋ยวแก้วจะทำการเข้านะครับก็คิดว่า เราเข้าทางด้านซ้าย โอ้ยากยากยากเข้าด้านบนละกัน แก้วจะปล่อยปูเดนลงไปนะครับเพื่อที่จะทำการโจมตีกับทางฝั่งของป้อมอิฟโนนครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าปล่อยยาบ้าไปนะครับอ๋อไม่ใช่ปล่อยนางฟ้าไปนะครับถูกแล้วนะถูกแล้ว แล้วปล่อยปลูลงไป1ตัวนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปได้ไหม เดี๋ยวจะรอก่อนนะครับโดยปูเดนจะเข้าไปนะครับแก้วก็จะทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับแต่ว่ามันมีป้อมเอ็กโบนครับที่น่ากลัวปูเดนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแก้วจะทำการใช้ยาบ้าลงไปโจมตีกับป้อมอิฟโนนั่นเอง ก็รอก่อนครับแป๊บหนึ่ง ปูเดนนี่ช้าจริง แก้วว่าเราไม่ต้องเอาแล้วนะครับเราเข้าด้านบนปล่อยควีนลงไปนะครับแล้วก็ใช้คิง แล้วก็ใช้แม่มดลงไปนะครับ2ตัวเลยแล้วก็จะทำการใช้โกแข็งลงไป ปล่อยบอลลูน เพก้านักขว้างหิน เครื่องยิงดูล็อกลงไปนะครับแล้วก็ใช้เจลงไปเลย โอเคเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับจังหวะนี้เลย ควีนไปด้านบนครับแล้วก็จะไปกับนางฟ้านะครับเครื่องยิงดูล็อกครับไม่สามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับกว่าจะเปิดได้ก็ช้าไปแล้วนะครับดูเหมือนว่าปลายหินจะไปด้านซ้ายนะครับทุกอย่างไม่สวยเลยนะครับส่งมาไม่สวยเลยนะครับบนนี้ เราแช่ไปที่ป้อมอิฟโนก่อนเลย แล้วก็จะใช้ยาบ้านครับลงไปที่ ปลายหินเลยนะครับโอเคควีนอยู่ด้านบนครับแล้วก็เยติออกมา เราใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็แช่ไปที่ป้อมอิฟโนครับจากนั้นก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตะของปูวอร์เดนเลย ควีนยังมีนางฟ้าอยู่ครับซึ่งจะเข้าไปเจของแก้วนะครับก็ซิ่งไงแกแล้วนะครับโอ้โห เราปล่อยยาบ้านครับลงไป ด้านบนครับที่ปลายหินเลยควีนจะเข้าไปครับแล้วก็ใช้ มังกรน้อยลงไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไปด้านล่าง โอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันครับแก้วว่าบ้านนี้เนี่ยมันไม่โหดเลยนะครับแต่แก้วโจมตีได้ไม่ดีเลย สองตาแล้วนะครับที่เราโจมตีได้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวก็ปล่อย มินเนี่ยนลงไปนะครับไม่ได้นะครับปล่อยพ่อมดมินเนี่ยนลงไปตอนนี้ต้องลุ้นให้ควีนนะครับเข้าไปโจมตีด้านในให้ได้นะครับเพื่อที่จะโจมตีกับบ้านครับซึ่งแก้วมีน้ำยาล่องหนอยู่1ขวดครับแต่ว่า skill หายตัวของควีนเนี่ยไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กัน ก็30วินะครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมแก้วว่าเราอาจจะไม่ทันเวลาครับฉะนั้นเราจะต้องทำการใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไป จังหวะนี้เลย โอเคควีนโจมตีไปที่บ้านครับเหลือ16วิสุดท้ายครับนางฟ้านะครับก็เยียวยาให้กับควีนเอ็กโบยิงมาครับเราได้บ้านครับโอเค ได้ไป2ดาว 80% ครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับจากบ้านที่ไม่โหดเลยครับแก้วไม่สามารถที่จะโจมตีได้ผ่านไปแล้ว2ตานะครับกับความโหดของแก้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่3กันต่อเลย มาชมมาที่3กันต่อนะครับเจอบ้านต่อต้าน2ดาวนะครับโดยบ้านอยู่ตรงกลางเลย เราจะเข้ายังไงดีนะครับโดยการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านล่างเนี่ยช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าตอนท้ายแก้วจะเข้าทางด้าน ด้านบนก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีโซนด้านบนซึ่งแก้วเห็นว่าตรงนี้นะครับมีป้อม X-Bow อันเดียวนะครับแล้วก็ด้านซ้าย2อันนะครับเป็นพื้นดินด้วยเราเข้าด้านขวาครับน่าจะง่ายกว่าปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไป1ตัวเช็คกับดักลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำนะครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวเลย โอเคปูเดนจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีนะครับเราจะต้องทำการโจมตีโซนนี้นะครับให้พังลงไปก่อนไอ้สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับพังลงไปก่อนถึงจะเข้าไปยังส่วนต่อไปได้ ปูเดนจะเข้าไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้กับปราสาทแคนเหมือนกันครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็ปูเดนจะเข้าไป โอเคเดี๋ยวแก้วขอปล่อยคิงลงไปด้านบนครับแล้วก็ปล่อย แม่มดลงไปนะครับใช้ซูเปอร์เบิร์ดลงไป1ตัวนะครับแล้วก็ปล่อย โกแข็งลงไปนะครับเดี๋ยวแก้วจะปล่อยโกแข็งลงไปขอทำการโจมตีโอเคแล้วปล่อยโกแข็งปล่อยควีนลงไปด้านบนครับแล้วก็ จะทำการใช้เปก้า เครื่องยิงเดอะล็อก ปลายหิน บอลลูนครับลงไป แล้วก็ปล่อยยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยใช้ skill คัมภีร์มนตราของปูเดนเลยแล้วปล่อยยาบ้านครับลงไปอีก1ขวดเลย ถ้าเราจะเข้าไปกันครับก็จะเข้าไป แล้วปล่อยยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยแช่ไปที่บ้านเลยนะครับแล้วก็ปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคนเลย โอเคเราใช้ยาบ้านครับลงไปได้อีก1ขวดครับก็จะปล่อยยาบ้านครับลงไปตรงนี้เลยใช้กระโดดครับลงไปด้านล่างปล่อยเจ๊ลงไปด้านขวาครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์แช่ไปที่ป้อมอิฟโนเลยนะครับแล้วก็จะทำการโจมตีต่อไป เราจะเหลือควีนอยู่ด้านบนครับที่โจมตีเข้าไปน้ำยาล่องหน1ขวดนะครับแก้วอาจจะใช้กับเจนะครับก็จะใช้กับเจละกันเจจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราใช้ตอนที่เจอกับป้อมอิฟโนเส้นเดียวนะครับที่อยู่ด้านใน ล่องหนลงไปเอาล่องหนแม่ไม่ติดโอเคปล่อย มังกรน้อยลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับเจ๊จะเข้าไปควีนโจมตีได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งท่าไม้ตายนะครับเราคิดว่าใช้เลยแล้วกัน โอเคควีนโจมตีกำแพงครับแล้วก็ปล่อยพ่อมดลงไปเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ทันเวลาครับดูเหมือนว่าด้านบนครับตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาของเราได้นะครับแต่ว่าควีนจะเข้าไปด้านบนครับซึ่งเจ๊ตายลงไปนะครับเจ๊เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปโจมตีกับที่เก็บทองคำได้นะครับแต่ว่าเรานะครับไม่สามารถที่จะไปได้นะครับแก้ว่าเราน่าจะได้ประมาณ 90% เฮ้ยมีมินเนี่ยนกับมังกรน้อยไปนะครับฉะนั้นครับเรามาลุ้นที่ควีนกันต่อเลยนะครับเหลือเวลาอีก 25 วินาทีสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงตรงนี้กำแพงเปิดอยู่นะครับสามารถที่จะออกไปด้านนอกได้นะครับแต่เวลานะครับไม่เคยคอยใคร15 วิสุดท้ายนะครับ15 วิสุดท้ายควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็เหลือเป็น5สิ่งก่อสร้างครับ4สิ่งก่อสร้างสุดท้ายนะครับควีนไม่เดินมาด้านนอกครับแล้วเอื้อมไปด้านบนควีนเลือกที่จะโจมตีกำแพงครับทำให้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับจบไปที่2ดาว 96% ตอนนี้ถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับได้มา31ถ้วยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่4กันต่อเลย มาชมตาที่4กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงดีเลยนะครับ ก็ยากเลยนะครับแก้วขอมองก่อนนะครับว่าแก้วจะเจาะด้านไหนได้บ้าง คือถ้าแก้วจะเข้าโซนด้านล่างครับน่าจะยากครับเพราะมีคิงคุมอยู่ แล้วก็เข้าที่บ้านครับอาจจะไม่ดีฉะนั้นนะครับแก้วมองว่ามุมด้านซ้ายครับน่าจะเป็นจุดที่เราจะเจาะเข้าไปได้ แก้วเข้าด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเลยเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับเดี๋ยวปล่อยไปตัว2ตัวครับอาจ จะลืมได้นะครับแต่สูตรปูเดนบอลนะครับสามารถที่จะถ้าหากว่าด้านซ้ายนะครับมันไม่มีอาวุธหนักๆครับปล่อยนางฟ้าลงไป2ตัวก่อนก็ได้นะครับแล้วพอเราจะบุกเข้าไปนะครับก็ปล่อยลงไปหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเทคนิคที่แก้วได้เรียนรู้มาจาก pro player นะครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของ ปูเดนครับจะเข้าไป แล้วก็จะโจมตีเข้าไปนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ยาบ้านครับลงไปนะครับ เราปล่อยบอลลูนไป1ตัวครับ เพื่อที่จะเป็นตัวแท้งให้กับปูเดนได้ไหม โอเค แก้วว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เราปล่อยโกแข็ง ควีน ปล่อยโกแข็งควีนลงไปนะครับ ใช้ซุปเปอร์เบิร์ดลงไป แล้วปล่อยคิงลงไปด้านล่างครับ ปล่อยแม่มดลงไป ใช้เปก้า ปาหิน บอลลูนลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ จากนั้นก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตะลงไปเลย แล้วก็ปล่อยเอลบ้าลงไป1ขวดเลยนะครับ โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปกันครับ ก็จะเข้าไป แล้วปล่อยเอลบ้านะครับลงไปอีก1ขวดเลย บอลลูนก็จะเข้าไปนะครับ เป็นตัวเทคกับดังครับ เรามีถังแคนออกมา ปล่อยยาพิษไปที่มังกรเลย แล้วก็ปาหินจะไปด้านขวาครับ เราใช้กระโดดให้เขาเลย แล้วก็ปล่อยเอลบ้าครับลงไปที่ โอปาหินมันออกด้านข้างหมดเลยนะครับ เราใช้ เอลบ้าไปที่ไหนดี ที่ปาหินละกันนะครับ แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมอินฟโนเส้นเดียว ไม่เช่นนั้นควีนอาจจะตายลงไปได้ครับ แช่ไปที่นี่เลย แล้วก็ปล่อยเจนครับลงไปด้านซ้าย โอเค แก้วยังเหลืออยู่นะครับ ก็จะปล่อยยาบ้าลงไปที่ปาหินเลยครับ รวมทั้งนางฟ้าจะได้รับการเยียวนางฟ้าถ้าจะเยียวยาได้แรงขึ้นนั่นเอง โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปกันครับปาหินไปมั่วหมดแล้วนะครับ เราให้เจ๊เข้าไปนะครับ แก้วคิดว่าเราใช้ skill ชิ่งได้เลย แล้วก็ล่องหนเจ๊ไปนะครับ ล่องหนตรงนี้เลย โอเค queen จะไปด้านขวานะครับ เราใช้มังกรน้อยไปด้านขวาใช้ minion ลงไปนะครับ ด้านล่างมีไหม ไม่มีนะครับ โอเค บ้านพังลงไปแล้วนะครับ เราปล่อย พ่อมดนะครับลงไปด้านบน แล้วก็ปล่อยธนูลงไปนะครับ queen ใช้ skill หายตัวเลย เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับ ตอนนี้น่าจะได้3ดาวนะครับ น่าจะไม่พลาด ถึงแม้ว่าปลาหินมันจะไปเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ไปมั่วซั่วเลยนะครับ แต่ก็เก็บ3ดาวมาได้นะครับ สุดนี้โหดจริง คนไก่ๆอย่างแก้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้3ดาวทำการโจมตีได้เลยเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่ 5 กันต่อเลย มาชมตาที่ 5 กันต่อครับ เจอบ้านนี้นะครับก็น่าจะเป็นบ้านบล็อกเบสครับ เป็นบ้านกล่องเนาะ เราจะเข้ายังไงดี การจะเข้านะครับ ถ้าเราจะโจมตีโซนด้านล่างครับ ป้อม X-Bow เนี่ยคุมมาเลยนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะใช้ปูเดินสั้นๆครับ ไม่ต้องใช้ลึกนะครับ ปล่อยสั้นๆ ไม่นานนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะเข้าด้านซ้ายกันครับ เพราะว่าด้านซ้ายมีปูเดน ถ้าด้านขวาเนี่ยมีคิงนะครับ อาจจะไม่ดี ฉะนั้นครับแก้วจะปล่อยปูเดนลงไป แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไป1ตัวครับทำการใช้นางฟ้าลงไป5ตัวเลย โอเค ปูเดนจะเข้าไปนะครับ เราจะให้ป้อมพุกับป้อม กับที่ขุดเจาะน้ำมั่ว <laughs> มั่วไปหมดแล้ว ที่ขุดเจาะน้ำดาวนะครับ พังลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากัน ก็จะทำการใช้เตรียมยาบ้าด้วยนะครับเผื่อว่าต้องใช้แต่คิดว่าไม่ต้องเนาะ แก้วคิดว่าเราจะต้องปล่อยคิงลงไปแล้วนะครับก็จะปล่อยคิง ปล่อยแม่มดลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้ซุปเปอร์เบิร์ดลงไป1ตัว แต่ว่าซุปเปอร์เบิร์ดนะครับเปิงแพงยากอยู่นะ เดี๋ยวเราจะหาทำเลที่เข้าก่อนครับโอเคปูเดนเราปล่อยโกแข็งลงไป แล้วก็ปล่อยควีนลงไปนะครับปล่อย เปก้าลงไปนะครับปูเดนมาดิ ปูเดนไม่มานะครับเราใช้พ่อมดลงไป ปูวอเดน มา มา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 สิมา แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดือดล็อกลงไปนะครับปล่อย ปลาหินลงไป แล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลย จากนั้นก็ใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดนเลยนะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยทางแค้นออกมาครับเป็นลาวานครับเราปล่อยยาพิษลงไป ปล่อยยาบ้าลงไป แช่ไปที่ป้อมด้านในครับตรงนี้เลย โอเคฐานจะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่า ซุปเปอร์นักขว้างหินของแก้วนะครับจะซิงแหแกไปหมดแล้วนะครับตายไปตอนไหนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะเราเหลือ queen ครับฉะนั้นเราอาจจะต้อง lead นะครับเพื่อที่จะให้ queen เข้าไปโจมตีบ้านให้ได้นะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะได้เพียงแค่ดาวเดียวนะครับ queen เข้าไป เรามียาบ้าอยู่นะครับให้ยาบ้าเลย โอเคแล้วก็จะเข้าไปนะครับโดย queen อยู่ด้านไหนนางฟ้านะครับไม่เยียวยาให้กับ queen นี่สิ อาจจะงานเข้าได้นะครับเราใช้ skill ชิง แล้วแก้วปล่อยเจ๊ไปเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้แก้วจะสนใจที่ queen มาด้านขวานะครับซึ่งเราใช้กระโดดให้เขาก็ได้ ดาวเดียวแน่เลยตอนนี้น่าจะได้แค่ดาวเดียวนะครับ queen โจมตีกับป้อม X-Bow ครับซัดเข้าไป แล้วก็ X-Bow จะพังลงไปนะครับแต่ว่าเวลาไม่พอครับตอนนี้เราหมดหล่อเลยนะครับอุตส่าห์แอคมานะครับตอนที่แล้วได้ไป3ดาวนะครับตอนนี้ได้เพียงแค่ดาวเดียว 50% ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเล่นได้ไม่ดีนะครับคือไอ้กำแพงตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่แก้วเห็นแล้วกลัวเลยนะครับคือ กันได้ดีนะกันได้ดีแก้วอาจจะเอาไปใช้กับบ้านของแก้วบ้าง โอเคสรุปว่าจบไปที่1ดาว 60% แล้วก็จบไปที่ 63% ครับได้ไปไม่มากกว่านี้แล้วตอนนี้นี่ได้แค่ดาวเดียวนะครับรู้สึกเสียดายจังเลยนะครับโอเคแต่เราก็เลือกเข้าที่ไกลจากบ้านเนาะ เดี๋ยวเรานะครับไปชมกันต่อในตาที่ 6 เลยครับผม มาชมไม้ที่ 6 กันต่อครับเราเจอบ้านการสามดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันนะครับโดยถ้าแบบนี้นะครับจะเข้ายังไงดีถ้าเป็นแบบนี้ครับแกอาจจะเข้าที่ป้อมเครื่องยิงหินด้านล่างครับเราอาจจะใช้ปูเดนที่นานขึ้น ก็จะประมาณ1นาทีครับเพื่อที่จะโจมตีและจะเข้าด้วยเครื่องยิงเดือดร้อนครับเข้าไปด้านซ้ายนะครับไปที่บ้าน ก็หวังว่าเราจะเก็บ3ดาวได้ครับเดี๋ยวมาโจมตีกัน ก็ปล่อยปูเดลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไปแล้วปล่อยนางฟ้าลงไปนะครับถ้าเราจะเข้าไปที่เครื่องยิงหินนะครับเราอาจจะต้องทำการใช้ยาบ้าลงไป1ขวดครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับก็ต้องรอจังหวะดีๆนะครับที่จะใช้ยาบ้าไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะพลาดจังหวะสำคัญได้ เพราะว่าด้านในนะครับมีควีนก็คุมอยู่ครับอาจจะไม่สู้ดี โอเคปูเดนจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับเมื่อป้อมเครื่องยิงหินมันยิงมานะครับก็ปล่อยยาบ้าลงไป ตรงนี้เลยนะครับโอเคและแก้วจะใช้คิงลงไปด้านซ้ายใช้แม่มดลงไปนะครับเราใช้ ระเบิดครับลงไปตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวจะให้ทางฝั่งของป้อมเครื่องยิงหินพังลงไปนะครับแล้วปล่อย โกเลมแข็งครับปล่อยควีนลงไป แล้วก็จะทำการใช้ เปก้าลงไปนะครับปล่อยปลาหิน บอลลูน เครื่องยิงเดือดร้อนครับแล้วก็ โอเคเข้าไปแล้วนะครับเราใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลยและใช้ skill คัมภีร์ อมตะครับรอก่อนครับให้โดน เครื่องยิงเดือดล็อกด้วยครับเราปล่อยยาพิษไปที่ super minion ครับใช้ คัมภีร์อมตะแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป ก็จะเข้าไปนะครับแช่ไปที่ป้อม Inferno เลย แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลยครับดูเหมือนว่า เราจะเปิดกำแพงยังไม่ได้นะครับก็จะเข้าไป อีกนิดนึง โอเคเราแช่ไปที่บ้านแล้วก็ป้อม X-Bow เลยครับแล้วก็จะเข้าไป แล้วปล่อยเจนครับลงไปด้านบน บ้านพังลงไปแล้วนะครับเราก็จะทำการใช้ มังกรน้อยลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะเข้าไป ใช้กระโดดครับลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปด้านบนครับเจ๊อยู่ด้านบนโจมตีไปที่เครื่องยิงหินครับเราใช้ เดี๋ยว skill ชิ่งยังไม่ใช้นะครับเราปล่อย minion ลงไปโจมตีกับที่เก็บน้ำม่วนครับแล้วก็น้ำยาล่องหนลงไปที่ปูวอเดนครับไม่เช่นนั้นป้อม Inferno เส้นเดียวจะยิงมาและใช้ skill ชิ่งไปนะครับปล่อยพ่อมดลงไป ด้านบนครับเจ๊เข้าไปแล้วนะครับที่ป้อม Inferno โอเคเรามีแววว่าจะได้3ดาวนะครับมันกันว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับเจ๊เข้าไป queen ตามมานะครับก็จะเข้าไป โอเคถือว่าได้เยี่ยมเลยนะครับแก้วก็อัดไปได้5ตาครับแล้วก็ ฝนตกฟ้าร้องครับก็เลยพักไปนะครับนี่กลับมาฟ้ายังไม่อยู่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เบาลงแล้วนะครับบ้านใครฝนตกฟ้าร้องบ้านครับก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับแล้วก็ queen จะเข้าไปนะครับใช้ skill หายตัว queen มันจะไปโจมตีกับโครงกระดูกอากาศนี่สิโอเคนะครับจะเข้าไปเหลือเป็น โรงงานอาคมมืดครับแล้วก็ได้มา3ดาว 100% เต็มถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่ 7 กันต่อเลย มาชมตาที่ 7 กันต่อนะครับเราเจอบ้านหลังนี้นะครับก็จะตีชมกันครับตรงนี้มีรูแหว่งนะแต่ว่าเราก็จะไม่สนใจละกันการเข้านะครับก็น่าจะเข้าเหมือนตาที่แล้วนะ เราอาจจะเข้านะครับโดย ถ้าเราเข้าด้านขวาครับมีคิงคุมอยู่ด้านซ้ายมีควีนคุมอยู่ครับแก้วตัดสินใจไม่ถูกเลยนะครับว่าจะเอาด้านไหนดีเอาเป็นว่าเราเอาด้านขวาละกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้วจะบอกครับว่าถ้าเราเจอป้อมอินฟลูเส้นเดียวนะครับมันจะต้องใช้เราอาจจะต้องใช้ยาบ้าแช่2ขวดครับหรือว่าล่องหน1ขวดครับซึ่งจะค่อนข้างเปลืองน้ำยาเลยนะครับกับการใช้แต่ถ้าเราจะไปสั้นๆก็ได้เหมือนกันครับถ้าเราจะไปสักประมาณ30วินะครับยังไม่ทันได้เอาป้อม อินฟลูครับแต่ว่าแค่ว่าถ้าเอามันก็ดีนะน่าจะแจ่มนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ดู แก้วอาจจะทำการลงทุนนะครับทำการใช้ยาบ้าลงไป1ขวดครับ ก็จะปล่อย ยาบ้าลงไปนะครับเมื่อป้อมอินฟลูนะครับยิงมา เดี๋ยวเราปล่อย ยาบ้าลงไปนะครับนิดนึง แต่เวลามันก็นานแล้วนะครับแก้วว่ายังไงดีเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็แช่ไป1ทีครับตรงนี้เลย โอเคปูเดนจะเข้าไปนะครับเราอาจจะต้องแช่ไป1ที ปูเดนจะยิงเข้าไปนะครับแก้วว่า เราแช่ไป1ที โอเค แล้วก็ดึงไปด้านบนเลยนะครับใช้ควีนไป แล้วก็คิงนะครับแก้วลงช้าเกินไปใช้แม่มดลงไปนะครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยลงไปนะครับใช้ ระเบิดลงไปนะครับปล่อย ปาหิน บอลลูนเปก้าเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปกันเราใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยควีนไปด้านล่างครับไม่เข้าไปด้านในอาจจะงานเข้าได้นะครับโดยเราอาจจะต้องไปดูควีนครับว่าเป็นยังไงน่าจะไหวอยู่เนาะเราทำการใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูเดนเลยแล้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับทางด้านบน โอเคจะเข้าไปนะครับเราใช้กระโดดลงไป1ขวดเลย แล้วก็เจนครับเราอาจจะ ทำการใช้ยาบ้านะครับลงไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยเจไปด้านซ้าย แล้วก็จะใช้ยาพิษนะครับไปที่ฐานแคนเลย เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคทุกอย่างจะเข้าไปนะครับเราใช้ล่องหนไปที่เจ ก็จะล่องหนไปที่ป้อมอินโนนะครับหรือที่บ้านบ้านยังไม่พังลงไปนะครับอาจจะงานเข้าได้แก้วว่าตอนนี้เราได้ดาวเดียวแน่เลยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับพอได้3ดาวแล้วอีกตาหนึ่งจะได้ดาวเดียวนะครับก็ จะเข้าไปนะครับเจ๊ใช้ skill ชิง ก็จะชิงไปนะครับนางฟ้ามาที่เจ๊ไม่ทันนะครับทำให้ไม่มีตัวเยียวยานะครับแถมถ้าฝั่งของ super minion ที่ออกมาจาก clan ก็ยังไม่ตายลงไปนะครับทำให้ไม้นี้เราได้ไปเพียงแค่1ดาว 76% น่าเสียดายมากๆเลยนะครับถ้าเราเก็บได้2ดาวจะได้ถ้วยเยอะกว่านี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่ายังทำได้ไม่ดีพอสรุปว่าจบไปที่1ดาว 77% นะครับเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับก็เจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านต่อต้าน3ดาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุยกันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเราเคยเจอบ้านที่คล้ายๆแบบนี้แล้วนะครับ ก็ยากเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงโดยเหมือนเดิมครับแก้วจะเข้าด้านล่างแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับเพราะว่าปู่เด่นครับอยู่ด้านซ้ายถ้าด้านขวาครับจะมีคิงอยู่คิงก็จะโจมตีปู่เด่นของเราได้ครับเราปล่อยปู่เด่นลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไปและทำการใช้นางฟ้าลงไป5ตัวเลย โอเคแก้วจะโจมตีโซนนี้นะครับให้พังลงไปก็โจมตีป้อมปืนใหญ่ป้อมธนูครับให้พังลงไปก่อนและเดี๋ยวเราจะเข้าด้านขวามือนะครับโอเคจะใช้เวลาไม่นานครับใช้ปู่เด่นสั้นๆก็คิดว่าเราควรที่จะทำการเข้าได้แล้วนะครับก็ปล่อยคิงลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปนะครับเราใช้ โกแข็งลงไปนะครับตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้ควีนครับดึงปูเดนมา แล้วก็ปล่อยเปก้าลงไปนะครับทำการใช้บอลลูนไปหมดเลย ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปตรงกลางนะครับแล้วก็ใช้ ปาหินลงไปนะครับแล้วก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดนเลยแล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยโอเคทุกอย่างจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปด้านในกัน โอเคเราเปิดกำแพงได้แล้วนะครับเราใช้ยาบ้าไปนะครับแล้วก็แช่ไป แช่ไปนะครับโอเคถือว่าเยี่ยมเลยปล่อยยาบ้าไปนะครับด้านในแล้วก็จะไปถึงบ้านนะครับ ปาหินตายลงไปเราใช้กระโดดลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าไป1ขวดเลย แล้วก็จะปล่อยเจนครับลงไปด้านซ้ายมือ โอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันครับปาหินไปด้านขวา1ตัวนะที่แก้วเห็นอยู่นะครับเจ๊จะเข้าไป แล้วเราก็จะดูควีนครับต้องรักษาควีนให้อยู่ได้นานที่สุดเลยควีนจะได้โจมตีบ้านได้นะครับเราเหลือยาอยู่2ขวดนะครับเป็นยาพิษนะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ควีนจะเข้าไปนะครับเราอาจจะต้องล่องหนให้กับควีนครับตรงนี้เลย โอเคล่องหนไปแล้วนะครับเจ๊อยู่ด้านบนปล่อยยาพิษไปช่วยนะครับแล้วก็ใช้ skill ชิง โอเคควีนจะเข้าไปนะครับโจมตีกับบ้านแก้วใช้ skill หายตัวเลยแล้วก็ปล่อยมังกรน้อยไปด้านบนครับปล่อย minion ลงไป เพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลาครับแล้วปล่อยลงไปโอเคเจ๊นะครับจะอยู่ด้านล่างครับเจอกับโครงกระดูกครับตรงนี้มีเยอะเลยนะครับเขาดักได้สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเจ๊บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับขอลาไปก่อนครับแล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับซึ่งเอามาก็ไม่ได้ใช้เราได้เปอร์เซ็นต์มาค่อนข้างสูงเลยนะครับน่าจะได้ 80% ครับแต่ควีนตายลงไปแล้ว เกือบก็ มันก็ไม่เกือบเนาะ3ดาวเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าทรงประมาณนี้นะครับถ้าใครจะเล่นสูตร ซูเปอร์นักขว้างหินครับหรือว่า super bowler ก็จะเข้าประมาณนี้เลยนะครับเราจะต้องเข้าด้านตรงข้ามของ บ้านนั่นเองเพื่อที่จะให้เครื่องยิงเดือดร้อนครับเจาะเข้าไปได้ลึกที่สุดเลย แต่คือเล่นแบบนี้ก็เสี่ยงครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าแก้วพลาดสองตานะครับที่ queen นะครับไม่สามารถไปถึงบ้านได้แล้วเข้าไปได้ไม่ลึกครับแล้วก็พ่ายแพ้ลงไปยังไงก็ลองเล่นดูกันครับวันนี้แก้วได้3ดาวไป2ไม้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ครับ8ไม้แก้วตีไปได้215ถ้วยนะครับได้2ดาวไป1 2 3 4ไม้นะครับได้2ดาวไป4ไม้แล้วก็ได้3ดาว2ไม้นะครับแล้วก็ได้1ดาว2ไม้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนจากดาวเดียวเป็น2ดาวได้อีก2ไม้นะครับเราก็จะได้ถ้วยเกือบๆ240ถ้วยเลยนะครับถือว่าวันนี้นะครับแก้วก็พอใจนะครับกับการโจมตียังไม่มีใครนะครับมาโจมตีบ้านแก้วเลยถ้าผู้ชมจะใช้เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะฐานไว้ในคำอธิบายนะครับถ้าจะเอาสูตรนี้ไปใช้ก็ลองเล่นดูเนาะแก้วเล่นแล้วชอบนะครับคงจะเล่นต่ออีกสักประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับจนจบซีซั่นนี้เลยโอเควันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ